One, two, three, come on!
ดีๆสวัสดีครับ วันนี้พี่ปูนก็จะมาแกะ อะไรเนี่ย
ไข่
ไข่อะไรเขาเรียกไข่อะไร
ไข่ไข่ดิ้ง
ไข่ลิงหรือไข่ไดโนเสาร์ไข่ไดโนเสาร์โอแกะดิ เอามันหลุดแล้วเฮ้ยมีอะไรอ่ะ
โอ้ยรถ รถแข่ง
โอ้มีรถแข่งแล้วก็มีอะไรสติกเกอร์
โอ้ ที่หอมด้วยแต่
สติกเกอร์อะไรเนี่ย
แต่มันมีด้วย
สติกเกอร์นก แล้วก็มีอะไร
ต้นตุ้นหอมไม่รู้อ่ะ
มีลูกอม
ลูกอมกินไม่กินไม่ได้ตัวนี้กินได้
ครับ
หัวเด็ก
อันนี้อะไร ลูกข่าง อุ้ยลูกข่าง เคยเล่นไหมพี่ปุณดูดู นี่หมุนแบบนี้เลย
ไอ้
ซื้อในราคาเท่าไหร่เนี่ย พี่ปุณซื้อมาเลย
ห้าร้อย ห้าร้อย
<laughs> ซื้อมาในราคาสิบบาท จะมาห้าร้อยเลย
บาทห้าร้อย
โอ้โห
มีรถแข่งด้วยแม่มีรถแข่งด้วย
ส่วนนี้เราก็จะทำเป็น ครับ ทำเป็น ทำเป็นกระปุกออมสินก็ได้ มันมีรูให้เจาะตรงนี้
ใช่ แม่ดูรถแข่ง นี่
ก็สิบบาท สิบบาทได้อะไรบ้าง ได้ สติกเกอร์ แล้วก็ได้อะไร ได้ลูกข่าง ได้ลูกข่างแล้วก็ได้อะไรอีกอันนึง พี่ปูนไหนดูหน่อย ได้รถ ได้รถคันหนึ่ง โอเค
รถแข่ง
บ๊ายบาย บ๊ายบายหน่อยเร็ว
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย